ส่องส่องนิกกี้โพสต์เคลื่อนไหวสตอรี่ล่าสุดจากญี่ปุ่น คลิปนี้ทุกกี้โพสต์ขณะไปทำบุญน้อมถวายมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล 43 ปี ครูบาอริยชาติ ร่วมอนุโมทนาบุญดังภาวนาแท็กชื่อมีนายน้อยด้วย และนี่เจิ้นเถี่ยววีก็ได้โพสต์คลิปทริปญี่ปุ่นเขียนแคปชั่นได้เวลากินหนมๆนายน้อยกดถูกใจ งานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แว่นของนายหัวนิกกี้นี่คนจริงคือคนนี้ลงรูปคู่ไปเลยให้รู้ซะบ้างว่าใครตัวจริงใครคือนายหญิงแว่นแม่นแล้ว และยังมีว่า Happy to see you happy สวยด้วยแฟนตัวจริงนิกกี้ชัดแล้วญี่ปุ่นหวานเจี๊ยบ ปิดท้ายด้วยความน่ารักของซอที่มีมาให้กดไลค์ love